อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลิศกับคุณหรีด at Home วันนี้ ภูมิใจนำเสนอเมนูรสๆทำกันเองภายในครอบครัว ที่สมาชิกทุกท่านเสียสละอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ บริษัทบุญเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด ผู้ผลิตเต้าหู้และน้ำเต้าหู้มากว่า หกสิบ ปี ที่ขึ้นชื่อและรู้จักกันเป็นอย่างดี ได้แก่ เต้าหู้ตรานางพยาบาล เต้าหู้คินุ เต้าหู้โมเมน คุณภาพความสะอาดถูกหลักอนามัย มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี และฮาลาลอีกด้วย ภูมิใจนำเสนอเมนูอย่างเต้าหู้คั่วพริกเกลือ เต้าหู้ผัดขิงกับต้นหอม แกงเขียวหวานเต้าหู้จะเลิศขนาดไหนตามคุณเรียรพีพันธ์ไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีด at Home วันนี้นะคะ เรายังต้องอยู่บ้านนะคะ เพื่อที่จะได้ปลอดโควิด สิบเก้า ต้องเชื่อฟังรัฐบาล อยู่บ้านไม่มีอะไรทานไม่ได้ ต้องอร่อยแล้วสุขภาพคุณภาพต้องได้ด้วย วันนี้หรีดอยู่กับกรรมการบริหาร คุณจิรเชษฐ์กุมุตพงษ์พาณิชย์ โดนี่ บริษัทบุญเจริญโภคภัณฑ์จำกัดสวัสดีค่ะโดนี่จ๋า นี่อาหารของเราที่เรามองเห็นกันอยู่บนนี้ โดยเฉพาะตัวนี้ เรารู้จักกันมันตั้งแต่อ้อนแต่ออกเลย นั่นคือเต้าหู้นางพยาบาลเต้าหู้ไข่ วันนี้มีอะไรบ้างคะโดนี่จ๋า
ก็คือบริษัทบุญเจริญโภคภัณฑ์นะครับ เปิดมา หกสิบ กว่าปีละ ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี และ เอช เอ ซี ซี พี จากโคเด็กนะครับ ถั่วเหลืองที่เรานำมาใช้ก็เป็นถั่วเหลืองที่นำเข้าจากประเทศแคนาดานะครับ
โอ
เกรดพรี้เมียม เริ่มต้นจากเต้าหู้และน้ำนมถั่วเหลืองตรานางพยาบาล แล้วก็จะเป็นเต้าหู้กล่อง
ค่ะ
ตัว main ของเราก็จะเป็นตัวคีนุและโมเมน เต้าหู้คีนุนะครับ ก็จะเป็นเต้าหู้เนื้อนิ่ม เหมาะสำหรับทำพวกสุกี้ หรือเอาไปทอดเพื่อให้มันกรอบนอกนุ่มใน ส่วนตัวโมเมนก็จะเป็นเต้าหู้เนื้อแข็งใส่พวกแกง หรือไปพวกผัดอะไรได้ เพราะว่าเนื่องจากมีความแข็งของเนื้ออยู่
เมนูวันนี้อะไรจ๊ะ
เต้าหู้คั่วพริกเกลือนะครับ ใช้เต้าหู้คีนุหั่นเป็นลูกเต๋าแล้วก็ทอดจนเหลืองกรอบ เอามาพักก่อนนะครับ แล้วก็ผัดพริกเกลือ เติมพริกชี้ฟ้าต้นหอมลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเต้าหู้ลงไปผัดอีกทีนึง
รู้เราเรียบร้อยแล้วหนึ่งเมนูเต้าหู้คั่วพริกเกลือ ไปอีกหนึ่งเต้าหู้
เต้าหู้ผัดขิงนะครับ ต้นหอม
ค่ะ
อันนี้ใช้เต้าหู้สีเขียวนะครับ เป็นเต้าหู้โมเมน
สีเขียว
หั่นเป็นลูกเต๋าเหมือนกัน เพราะมีเนื้อที่แข็ง
ก็มาผัดกับขิงต้นหอม อันนี้แบบสไตล์แต้จิ๋วเลย
ใช่ครับ
อันนี้สิพี่ไทยของเรารสชาติ yes เลย
แกงเขียวหวานเต้าหู้ครับ เอาซอสแกงเขียวหวานสำเร็จรูป แล้วก็ใส่เต้าหู้โมเมนนะครับ แล้วก็อุ่นให้สุกครับ แล้วก็เติมเครื่องปรุงตามที่ชอบครับ
ซื้อที่ไหนติดต่ออย่างไรจ๊ะโดนี่จ๊ะ
ครับ สินค้าเราครับหาซื้อง่าย หาซื้อได้ตามซูเปอร์และห้างสรรพสินค้าทั่วไป ติดต่อทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่งศูนย์ นะครับ
ค่ะวันนี้หรีดต้องขอการันตีนะคะ ผลิตภัณฑ์เต้าหู้ทั้งหลายแหล่ของบริษัทบุญเจริญโภคภัณฑ์จำกัดให้เป็นอร่อย เลิศค่ะ
อยากทานกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญติดต่อได้ที่โทร ศูนย์ สอง เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ถึง สิบ ดับเบิลยู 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 ดอท โอไฮโอ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช LINE at ohayotofu Facebook ohayotofu และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับบริษัทบุญเจริญโภคภัณฑ์ จำกัด คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ